กราบสวัสดีเกรียนกีฬาพี่น้องชาวไทยก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2023 แมตช์แรกสนามที่ 3 ของทีมนักตบสาวไทยพบกับทีมมะละกอฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งสถานการณ์ทีมไทยตอนนี้ต้องบอกว่ายากลำบากมากต่อการลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกตามที่สมาคมลูกยางได้เคยตั้งเป้าหมายเอาไว้ เพราะสนามที่ 2 ที่ผ่านมาทีมสาวไทยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ด้วยการปราชัยติดต่อกัน 4 นัดรวด และในสนามที่ 3 นี้ถึงแม้ทีมสาวไทยจะเล่นในบ้านได้เปรียบในเรื่องของกองเชียร์และสนามแข่ง แต่ก็ต้องเจอกับทีมหินหินที่มีระดับโลกที่สูงกว่า และแต่ละทีมก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะมีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ตุรกี บราซิล หรือว่าเนเธอร์แลนด์ ซึ่งแมตช์แรกนี้ ทีมสาวไทยก็โคจรมาเจอกับทีมมะละกอส้ม ซึ่งถ้าเราดูจากสถิติการพบกันล่าสุดแบบ head to head ก็ต้องยอมรับว่าทีมไทยเป็นรองเนเธอร์แลนด์หลายขุม และก่อนแข่งทีมมะละกอส้มก็มีฟอร์มดีจนถึงขั้นสามารถเอาชนะทีมโปแลนด์มาได้ และก็มีคะแนนนำทีมไทยอยู่1อันดับ ในช่วงเริ่มต้นของเซตแรกก็ต้องชมเชยว่าทีมสาวไทยสามารถทำเกมได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ช่วงท้ายเกมทีมมะละกอส้มเริ่มตั้งหลักได้และก็แก้เกมได้ และก็รักษาฟอร์มการเล่นของตัวเองดีตลอดจนสามารถเอาชนะทีมสาวไทยไปได้อย่างง่ายดาย 3-0 เซต ถึงแม้ว่ากีฬาจะแพ้ แต่ก็เกิดประเด็นดราม่าในหมู่กองเชียร์ชาวไทย โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสดทางบ้าน ต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงการถ่ายทอดสดแบบนี้ว่า ปวดหัวกับมุมกล้อง บางคนถึงกับเวียนหัวแทบอ้วก เราไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันครับว่าเขามีความคิดเห็นต่อการถ่ายทอดสดครั้งนี้กันยังไงบ้าง โดยความคิดเห็นต่อไปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่แอดมินนำมาจากเพจบน Facebook ที่มีชื่อว่าหยุดเผือกไม่ได้จริงๆ โดยแอดมินของเพจได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่าวิ่งเก่งกว่านักกีฬาก็ตากล้องนี่แหละ เรามาดูความคิดเห็นของชาวเน็ตกันครับ ท่านแรกแสดงความเห็นว่าอยากเห็นนักกีฬาท่านคะนะครับ ส่วนท่านที่สองนี้เป็นชาวลาวนะครับ โพสต์ขึ้นมาเป็นรูปภาพครับก็คือเป็นรูปมุมเสยโคนขาของนักกีฬาเนเธอร์แลนด์ ท่านต่อมาครับ จริงๆปวดหัวมากเสียอารมณ์ในการดูสุดๆ ท่านต่อมาเหนื่อยแทน ฮ่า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  ความคิดเห็นท่านต่อมาเห็นด้วยค่ะแบกกล้องวิ่งอีกเยี่ยมมาก ท่านต่อมา เวียนหัว ความเห็นท่านต่อมามุมกล้องชวนเวียนหัวมาก ความคิดเห็นถัดมา จะอ้วกแล้วหมุนไปหมุนมายิ่งกว่าเมาเรือ ความคิดเห็นต่อมาเชียร์เหนื่อยมากเหมือนได้ไปวิ่งในสนาม ความคิดเห็นต่อมา อยากเห็นหน้าตากล้องแท้สู ความคิดเห็นต่อมางงใจตากล้อง ความคิดเห็นถัดมาตาลายมากครับ ความคิดเห็นถัดมาจริงค่ะเวียนหัวมาก ความคิดเห็นถัดมา จบเกมอ้วความคิดเห็นต่อมา มุมกล้องชวนเวียนหัวมาก ความเห็นถัดมา เวียนหัวมากวันนี้มุมเสยเยอะมาก ความเห็นต่อมาหัวจะปวดกับมุมกล้องมาก ความเห็นถัดมาวันนี้กองเชียร์แข่ง ความเห็นถัดมาอยากเห็นหน้าตากล้องจังเลยค่ะอยากเชียร์ ความเห็นถัดมามุมช้อนก็มี และความเห็นต่อมาตาลายไปหมด ความเห็นถัดมา เมาหัวขนาด ความเห็นต่อมาตาลายมาก ความคิดเห็นต่อมาตากล้องดีดมาก ความเห็นต่อมามุมเงยคือที่สุด ความเห็นต่อมาวิงเวียน และความเห็นต่อมา เห็นแต่ท่านผู้ชม และความเห็นสุดท้ายที่แอดมินจะนำเสนอนะครับ พี่เขาเก่งมุมเสยนะครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของพี่น้องชาวเน็ตนะครับที่เขา มีความรู้สึกต่อการถ่ายทอดสดนะครับคู่ของไทยกับ เนเธอร์แลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาและท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง สำหรับการแข่งขันในแมตช์ถัดไปนะครับทีมสาวไทยก็จะพบกับทีมตุรกีนะครับซึ่งการแข่งขันในแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมาครับทีมสาวไทยสามารถเอาชนะนะครับทีมสาวตุรกีมาได้นะครับเพราะฉะนั้นแมตช์นี้นะครับจึงถือว่าเป็นแมตช์พิสูจน์มาตรฐานของทีมสาวไทยว่าจะยังสามารถเอาชนะทีมสาวตุรกีได้หรือเปล่านะครับก็คือแมตช์นี้นะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่าน ช่อง7สีและก็เว็บไซต์บักกะบูทีวีนะครับท่านก็สามารถเข้าไปร่วมเชียร์ร่วมติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาเราได้และแอดมินก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะไม่เจอมุมกล้องเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับก็ภาวนาไปด้วยกันนะครับก็ ในการแข่งขันนะครับก็เป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับก็อยากให้แฟนๆทุกท่านนะครับดูและก็เชียร์กีฬาให้สนุกนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับและก็ที่สำคัญครับไม่บูลลี่นักกีฬานะครับก็ฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ